สวัสดีครับ NewPS12 นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวช็อกโกแลตแบรนด์ดังที่ได้ชื่อว่าเป็น partner ของนักเตะไทยในเจลีกที่ตอนนี้ตกชั้นมาเล่นใน J2 นะครับ นั่นก็คือ Mifuyu จาก Ishiya นะครับ สปอนเซอร์รายใหญ่ของสโมสร Hokkaido Consadole Sapporo ต้นสังกัดของสุภโชคสารชาตินั่นเองนะครับ ก่อนหน้านี้ผมไปเห็นคลิปหนึ่งนะครับที่สุภโชคพาไปเยี่ยมชมโรงงานช็อกโกแลตชิโรอิโคอิบิโตะพาร์คในเมืองซัปโปโรนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ผลิตช็อกโกแลตเหล่านี้นะครับ ก็เลยสนใจนะครับอยากจะซื้อมาลองชิมดู จริงๆ signature ของ Ishiya เนี่ยจะเป็นชิโรอิโคอิบิโตะนะครับที่มันเป็นบิสกิตสอดไส้ white chocolate นะครับ แต่ว่าตัวนั้นผมว่าคนไทยน่าจะรู้จักดีอยู่แล้ว เพราะว่าเคยเห็นสุภโชคบอกว่าถือเป็นของฝากจากฮอกไกโดที่คนไปเที่ยวจะต้องซื้อกลับไปต่อนะครับ ก็เลยจะลองดูตัวอื่นนะครับ ก็มาเป็น Mifuyu ตัวนี้นะครับ หาซื้อในเมืองไทยยากพอสมควรนะครับ ต้อง pre-order เอานะครับ มาดูแพ็กเกจของมันก่อนนะฮะ นี่ครับ Mifuyu นะครับ ข้างในมี3รสนะครับ ก็จะมี white chocolate ช็อกโกแลตนม แล้วก็ dark chocolate นะครับ ก็จะเริ่มกินจาก white chocolate ก่อนนะครับ ยากจัง มีไส้หน่อยหนึ่งนะครับ ถือว่าหวานอยู่ครับ แต่ว่าไม่ถึงกับเลี่ยนนะครับ กินได้ ต่อไปก็เป็น ช็อกโกแลตนมนะครับ สุดท้ายต้องเอากรรไกรตัดเลยนะฮะ นี้เป็นช็อกโกแลตนมนะครับ เริ่มละลายหน่อยนะ แต่ยังกินได้อยู่ หอมนะ หอมไส้คาราเมล ช็อกโกแลตนมของ Mifuyu จะมีไส้คาราเมลนะครับ ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่แต่หอมดีนะ มาดูตัวสุดท้ายนะครับดาร์คช็อกโกแลต ดาร์คช็อกนะครับ มีกลิ่นผลไม้ด้วยนะ ดาร์คช็อกโกแลตของ Mifuyu นี่มันจะ สอดไส้บลูเบอร์รี่นะฮะ หวานกำลังดีแต่หอมมากเลยฮะ ก็ จะวันวาเลนไทน์นะครับถือว่าเหมาะสำหรับซื้อเป็นของขวัญให้กับคนที่เรารักนะครับแล้วก็ เดี๋ยวฟุตบอลเจลีกจะเปิดฤดูกาลนะครับยังไงก็มาเอาใจช่วยสุภโชคสารชาติให้พา Hokkaido Consadole Sapporo เลื่อนชั้นกลับมาในเจลีกภายใน1ปีด้วยนะครับ